ข้าวแล้วมากระโตะคุงอยู่ไหนวะ มากระโตะคุง แม่กินข้าวหน่อย
ไปไหนไม่รู้ต๋อง ได้ข้าวไปแล้วมั้งเมื่อกี้
เหรอ อ๋อเห็นหัวแวบๆเห็นหัวแวบแวบ มากระโตะคุงวันนี้อากาศดีวันนี้ไม่ร้อน แต่ฝนมาฮึ่มๆนู่นมามืด เปิดแล้วเจอแล้วฝนมามืดเลยนู่น ฟ้าร้อง ฮึ่มฮึ่มฮึ่มเลย โอ้วันนี้ฝนตกแน่ไม่น่าเหลือ วันนี้เพชรบุรีไม่เหลือแน่ฝนตก ฮึ่มฮึ่มตั้งแต่เช้าแล้ว มากโตะ มากโตะ เดี๋ยววันนี้โกต๋องไม่อยู่นะโกต๋องไปงานบวชนะกินข้าวยัง
กินแล้ว
ฮะ
ไว้ใจ
ไว้ใจผมได้ไหม
ได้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  เดี๋ยวข้าเคลียร์ให้เลยใจเย็นๆน่ะ
เออ เดี๋ยวฝนตกออกมาเล่นฝนออกมาเล่นน้ำออกมาเล่นน้ำฝนเนี่ยนะ
เดี๋ยว
หรือเปล่าแล้วดูด้วยนะว่าอย่าเล่นมากเดี๋ยวไม่สบายหรือเปล่ามีฝนกำลังจะตก ฮะ
กระดาษลืมแน่เลย
อะไรนะ
มู่หลันเนี่ยหลุดกระดาษมันไม่ใช่เหรอมู่หลันเนี่ย
มู่หลัน
ตำนานชัยนาทอ่านแล้วนะ
นานางชัยนา
มู่หลันเนี่ยหลุดมานะจากหนังสือการ์ตูนเลยนะ
เหรอ
แต่แต่ญี่ปุ่นต้องรู้ดิเหมือนกันน่ะ
รู้
มังกรมู่หลันจากกระดาษลืมไม่ได้เลย
เออ
ตัวนั้นนะมู่หลันหลุดเลย
เหรอ
มังกรจริงนี่ท่านไม่รู้ได้ไง
เหรอ หมดมีแบบกงกาไปเขียนดำนงน้ำน้ำมาแล้ว
มู่หลัน เออแต่ไม่ต้อง ขายกดนะ
อืม อย่าที่เอาถ่านไปเขียนกำแพงนะแม่ฟ้าตีนะ นะ เนี่ยไหนดูมือดิ อย่างนี้เขาเรียกว่าเกม สมัยหนึ่งเขาเรียกว่าเกมเนี่ย หัวโป้งเนี่ยเหลืองเลยเนี่ย เนี่ยเกมแน่นอน ไปหาเก็บมาอีกแล้วใช่ไหม
อาอาดาโอดะมันแฮปปี้อาดาโอดะ แต่เวลาละเอียงเขายาวไม่ได้เลยแหมยาว
ออกนั่งนอกเดี๋ยวปะเร็วลุกมาไปนั่งตรงเก้าอี้ไม้เดี๋ยว
ออกไม่ได้ ต้นเหตุสงครามกันดั้ม
เออกลับไปดั้ม
ยาวไม่ได้
โอ้ยวันนี้ไม่ร้อนนี่นั่งนั่งต้นไม้นี่ต้นไม้นี่มาต้นไม้
ยาวไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
ยาวไม่ได้
นั่งสบายสบายตรงนี้ดีกว่า
ยาวไม่ได้ ผ่าน
อ่านอนเลยนั่งสิอย่านอน
มานะ ผ่านนะ
นี่ เดี๋ยวถ้าฝนตก
ฮานาโกะนี่คำแสลง
อนุญาตให้เล่นน้ำฝนได้นะคลายร้อน
ได้ได้ ของโลกชาวโลก
รู้ป่ะ รู้เรื่องไหมเนี่ย
เรารู้แล้วครับตามแล้วก็ แต่ก็ของซูริโตะอ่าของโลก
เดี๋ยวโกตองไม่อยู่นะกลับพรุ่งนี้นะ
อ่าเราไปหลังนะ
โกตองไปงานบวช โอ้โหฟ้าร้อง โอ้ พลังทอร์นาโด ตกทีเถอะ ฮะ
พลังไร้กาดไหลเลยไหลกว่า
จริงจังตลอดเราอะ
จริงเดี๋ยวล็อกไง
เออ โอ้โหเสียงฟ้าร้อง ลมอย่าเพิ่งแรงเนี่ยเพิ่งพัดเมฆไปไหนให้อยู่ตรงนี้แหละให้มันตกมาเลยมันช่ำ
เดี๋ยวตอนภาษาญี่ปุ่นเลยเขาพลาดตรงนั้นแต่เขาตกเลย
เออเนี่ยเมื่อวานถามทีละเนี่ยหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออ อ๋อทางเกาเกาคืดเกาคืด
เกา เกากึดเกากึด
เอาภาษานั้นนะ
เออ
ภาษาเขาโคบุโคจิ
ใช่
ไม่งั้นต่อยกันนี่เออเกาคืด
เออ เกากึด
เออใช่
เกากึด
เกาคืด
อ๋อเกากึดหน้าเลยแหก
จริงๆนี่แต่เฮ้ย
อืม
ดีว่ะ
ไอ้คง ไอ้คง ก็ต้องถามให้หน่อย ไอ้คงไอ้คงเคยมีแฟนไหม
คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟนมีคาวาแฟนเตะแฟน
เอาถามจริงๆก่อนก่อนที่เอกคุงจะมาดิ่งลึกดำดิ่งลึกเข้าสู่ห้วงอวกาศของตัวเองอ่ะ ก่อนหน้านี้เอกคุงเคยมีแฟนไหม
เคย
เคยมีใช่ไหม
แฟนฉัน
แฟนฉัน
เจ๊ผมแดงยันดาต่างดาว
อ่าแฟนชื่ออะไร
ยาลินดา
ชื่อนะ
ยาลินดาต่างดาว
ฮะ
ยาลินดาหัวแดงเจ็ด
แฟนเอกคุงชื่อยาลินดา
เจ็ดเค
บ้านเขาอยู่แถวไหน
ยังไม่ถึง
ฮะ
ยันดาเด็กเท่
บ้านยาลินดาอยู่แถวไหน
ประตูน้ำ
ประตูน้ำ เราอยู่นนทบุรี ไปชอบแฟนที่ประตูน้ำ อ่า แล้วไปเจอกันได้ยังไง
อยู่ประตูน้ำปิ่นเกล้าบ้านไอ้ยาลินดาเขารู้
รู้ประตูน้ำปิ่นเกล้า
มันตาแดงแต่กำเนิด หัวมันจะเสีย
ประตูน้ำปิ่นเกล้าอยู่ตรงไหนวะ
ประตูน้ำกรุงเทพมหานครไง
เออประตูน้ำรู้จักแต่ถ้าประตูน้ำปิ่นเกล้ามาอยู่ไม่รู้
วันนั้นพี่เห็นเปล่า
ใครอ่ะ
เขาไม่รู้จักแล้วหุ่นยนต์วิษณุกรรมเทพ
โอ้โหลม
หุ่นยนต์ตาสาวสีกับหุ่นยนต์ทองเหลืองนั่นเอาแล้วนั่น
โอ้ นี่ลมพายุเนี่ย เอาแล้วนั่นเอาแล้วเอาแล้วฝนเข้าตาแล้วเอาแล้ว
โอ้บินมาไกลแล้วหุ่นยนต์วิษณุกรรมเทพทองเหลือง
มาแล้ว มาแล้วฝนเข้าตาแล้ว
เดี๋ยวแต่เออแต่ตอนนี้ว่า จริงเขาดูมันโทษว่า ในนี้ผม ลงคม
อยู่ประตูน้ำเนี่ย
เออ น้ำแต่ไม่รู้ทองเหลือง
ฮะอาตองถามจริง
ของเรา
ยังคิดถึงเขาไหม
ที่สุด
คิดถึงเหรอ อายาลินดาดูอยู่นะ
อ่าคิดถึงหุ่นยนต์วิษณุกรรมเทพ
ไอ้คุงอยู่นี่นะ ไอ้คุงอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเขาบินมาปีกยาวแล้วบอกให้ระวัง
ตายแล้ว นี่ยาลินดาเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวขณะนี้หุ่นยนต์วิษณุตาเขาอะ
อืม
วัดตับสัก นั่นเราหุ่นยนต์
ยาลินดาบินได้ด้วยเหรอ
วิษณุคนธรรมเทพ หุ่นยนต์คุดวิษณุถามสมพันธ์นงดิ
เออ เออ
เดี๋ยววางลูกหลงนะ
เออรอลูกหลงนะ เออ
โอ้ยแรงอ่ะพวกเรา
เออ
บินขึ้นเกาะ
กูถามเรื่องยาลินดาไปวิษณุแล้ว
แพ้มันคนน้อย ไม่ได้เดี๋ยวรู้ทั้งบาง
ฮะ
ทางพัดเลย พัดตะวันรัตน์กา
แล้วหน้าตาจริงจังเลยนะเอกคุงกู
จริงจังดิ คุณรู้เปล่า
รู้
เท่าไหนรู้เปล่า
รู้
รู้ดิ
เออตรงไหน
ตัวแค่นี้แรงเลย
แรง
เล็กพี่หนูเนี่ยหุ่นทองเหลือง
เหรอ เดี๋ยวก่อนเอายาลินดากลับมาก่อน
เดี๋ยวดวด กลับก่อนเดี๋ยวดวดก่อน
ไม่ใช่ยาลินดา ถามเรื่องยาลินดาอยู่
ที่หน้าตาที่ตาที่หน้าตาจับได้
เออ
ที่หน้าตาจะจะลงครับ
เอกคุงเขาเคยมีแฟนชื่อยาลินดานะ
หัวแดงมาให้กลับครับ
หัวแดงด้วย แล้วตอนตอนยาลินดาหัวแดงเอกคุงหัวอะไรหัวสีอะไร
หัวแดง
หัวแดงเหมือนกันเลย
หัวแดง
คู่แฝด กี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นแปดนะ
ฮะ
แปด
เออเป็นแฟนกี่ปีแล้ว
เป็นแปด
กี่ปี
แปดแต่เป็นตาแหละ
ฮะ
แปดแต่เป็นตา
กี่ปี
เป็นแฟนนะ
เออคบกันมากี่ปี
ตั้งแต่แฟนฉัน
ตั้งแต่สมัยแฟนฉันนะ
หวั่นใจชำรุดหลายปี
โอ้ก็หลายปีเลย
เขาไปเห็นผมบินเลยนะ
อ๋อเอกคงบินด้วย
บินแฟนฉันภาคจอมยุทธเนี่ยรู้ว่าแฟนฉันเนี่ยรู้ว่า
ก็ถามเรื่องแฟนบินไปนู่นไปนี่อีกแล้ว
แฟนฉันทูไม่ดูเหรอจำได้ยังจำได้แล้ว
ดูเคยดู
หวั่นใจชำรุดไปรุดข้างคาวขึ้นบินว่าระทึกเลยแต่ผิว
อ๋อหวั่นใจชำรุดไม่ต้องคานั่นมันติ๊กชีโร่
วันนั้น วันนั้นผิวยาวแดงเลยเสร็จเลย
อ่า โอ้ยไม่คุยละไปกินข้าวดีกว่า
แต่ตันนู้นฉันผิวแล้วผิวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
แต่พรุ่งนี้จะ
ดูแลตัวเองด้วยหรือว่า
เดี๋ยวมึงเอาหัวก่อน
แล้วฝนตกอนุญาตให้ออกไปเล่นน้ำฝนได้
เออ
ว่าแต่ไม่อนุญาตให้ตากแดด
ไม่ได้แดดอะไร
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ไปนู่นแล้วมึง
ลมแรง
แต่นะ ไอ้นายเห็นกำลังมาแล้ว
เออ อายาลินดายาลินดาดูอยู่นี่เอกคุงเขาอยู่ที่นี่นะ
เครื่องจักร หุ่นยนต์คุดทองเหลืองกำลังบิน
เออ
ปับเลย ไม่ได้
<laughs> เอาเอาฝากช่องหน่อยไปละ
ปากช่อง ก๋วยเตี๋ยวเรือโกหอง
โกครับ
โกหองหองหองอ่ะ
โกหอง <laughs> แล้วแต่
โกหองโกหองโกตองโกตองก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
บายโกครับ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโกตองบายโกแดงยาด้วยสาธุ
เออ เออ สาธุสาธุ
เดี๋ยวหยุดตอนนี้วิ่งโหมดก่อนตอนนี้ตอนนี้ control ไม่ได้เดี๋ยว control ก่อนเดินพิมพ์
อ่าโอเค อ่า เอา control ก่อน
กรุงเทพรู้ทั้งบางเลย
<laughs>
ไม่ได้เดี๋ยว control เลย
โอเคโอเค bye bye
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมียไม่ตายมาแล้ว
โอเค